ตอนนี้เนี่ยเจ้าแบบ obby นะครับที่เรียกได้ว่าโด่งดังที่สุดนะตอนนี้นะฮะนั่นคือเจ้า Troll is a Pinning นะครับหนึ่งซึ่งปัจจุบันยังไม่รู้เลยนะว่าไหน original <laughs> เรียกได้ว่าตอนนี้มันมั่วไปหมด <laughs> ไม่เชื่อลองดูผมพิมพ์ว่า Troll is a Pinning ใช่ไหมท่านผู้ชมนี่อันนี้ปุ๊บ <laughs> มีปุ๊บมีเกียนมีแบบสองภาคสองก็มีมีภาคแรกมีแบบตี tower มีภาคแรกอีกอันหนึ่ง <laughs> ซึ่งอะไร <laughs> อันนี้มีตุงตุงตุงใช่ไหมตุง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  Pinning ภาคศูนย์อ่ะซึ่งเจ้า map ที่โด่งดังที่สุดนะตอนนี้นะครับคือเจ้าตัวนี้ครับนี่คือ Troll is a Pinning นะครับท่านผู้ชม Tower หนึ่งนั่นเองคนเล่น สองหมื่น กว่าแต่ว่าที่อัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คือ <laughs> เออขาผมหายไปไหน <laughs> ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว <laughs> ทุกคนเลยครับ เจมทำไมต้องมาทำร้ายขาคนอื่นเขาด้วยไม่เข้าใจ <laughs> ซึ่งความยาวเนี่ยก็ วันนี้เดี๋ยวลองดูหน่อยว่าถ้าเราไม่มี อืมเอาจากไหนนะอันนี้อันนี้ <laughs> อันนี้อ๋อ Robux Robux นะอ๋อเราเอาฟรีใช่ไหมเฮ้ยเราไม่ทำร้ายกันสิ nuke เลยนะอันนี้ระเบิดทั้ง map เลยนะ <laughs> อย่านะไม่งั้นกดแล้วนะโอเคขอบคุณมากมาครับลองดูหน่อยขาเดียวจะมีปัญหากับการใช้ชีวิตใน obby มากน้อยแค่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะว่ายากมากหรือเปล่าแต่ว่าอย่าลืมไปนะครับว่าผมเนี่ยผ่าน obby ที่เรียกได้ว่าเป็น Wall Hop นะครับท่านผู้ชมแบบยากสุดๆระดับโลกก็ผ่านมาแล้วโดยวิธีโกงด้วย <laughs> น่าจะไม่ได้ยากขนาดที่เราจะไม่ผ่านนี่อะไรนี่ <laughs> ทำไมมันปีนขึ้นมาได้แล้วก็ไม่รู้ว่ามีการเกรียนกันด้วยหรือเปล่านะเจ้าแบบนี้ Troll is a Pinning มันก็ต้องมีการเกรียนกันอยู่แล้วใช่ไหม ถูกต้องหรือเปล่า อ่ะลองดู จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มีฟิงด้วยนะฟิงก็คือตบ อ้าวค้างเฉย ตบ <laughs> ตบได้ด้วยแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยเพื่อนรอหน่อยสิ แป๊บหนึ่ง เนี่ยตบได้ ตบโอ้โหยี่สิบห้า Robux ครับตบรอบหนึ่ง <laughs> ไม่คุ้มเลยไม่เอาอ่ะอ่ะยังปกติอยู่นี่ไงมาแล้วครับ signature ของ obby เอ้า obby นี้มันมีการกระโดดขวาด้วยถ้าไม่อยากโดนเกียร์เอาแล้วคุณนุ <laughs> คุณนุรอตบอยู่อ้าวอ้าวสู้กันเอง <laughs> คนรอตบปิวไปแล้ว เอ้าไอ้นูก็ตกอีกแล้วตรงนี้มันผ่านยังไงเนี่ยแป๊บนึงนะ มันยากเลยโอ้โหแล้วเราไม่มีขาไงแบบนี้ผมจะรู้ได้ไงว่าผมจะกระโดดไปถึง อือฮึอ๋อก็ถึงอยู่ เออแสดงว่าแบบนี้นะครับดีหน่อยก็คือเอ่อให้คนที่แบบเรียกได้ว่าไม่อยากโดนเกลียนเล่นได้ใช่ไหมแสดงว่าแบบนี้ก็น่ารักสำหรับอ๋อว่าแล้วทำไมคนเล่นสองหมื่น <laughs> ไม่โดนหัวร้อนนี่เองไม่โดนเกรียนใช่ไหมคนนี้มีกระโดดได้ไงอ่ะ หรือว่าผมต้องเล่นให้จบก่อน ใช่เลย ผมต้องเล่นให้จบก่อนครับทุกคนผมถึงจะมีกระโดดแบบนั้นไปเราอยากได้กระโดดบ้างจัง สีฟ้าฟ้ามองยากใช้ได้อุ้ย กระโดดไปฝั่งนู้นเลยเหรอ โอ้โห ก็มีที่กระโดดบ้างแล้วขอหาที่กระโดดแป๊บหนึ่งอือฮึอือฮึไม่มีที่ wall hop นะเพราะว่าไม่จำเป็นนะครับการแกล้งเขาก็คืออนุญาตให้ไม่มีการแกล้งกันเกิดขึ้นก็ถือว่าน่ารักมากอือฮึตรงนี้เป็นไงบ้าง <laughs> เห็นตัวอะไรแวบๆเมื่อกี้ไม่อยากไปเลยอืมแล้วอยู่ชิดขวาชิดซ้ายด้วยนะโอ้ย <laughs> โอ้ยแล้วมันสูงนะเนี่ยกว่าจะขึ้นมาได้นะ โอ้ย wall hop ไม่ได้ด้วย <laughs> ไป นั่นไง <laughs> กินเรายากหน่อยนะน้อง <laughs> เฮ้ยเรานี่มันเก่งจริงเลยถึงแม้จะพลาดข้างบนไปแล้วก็เถอะ มาเลยน้อง อือฮึ <laughs> โอ้โอ้โอ้อย่ายุ่งกับเราอย่ายุ่ง <laughs> wall hop ได้แค่นี้จะตบกันเลยหรือไงโอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมา <laughs> เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยไปไปรีบไปดีกว่าเรียบร้อย ผ่านสองที่รวด รอบนี้น่าจะไม่มีใครแกล้งเราได้แล้วไหนดูซิข้างบนเนี่ยจะมีกระโดดฟรีไหมหรือว่าไม้ตบฟรีไหม <laughs> จะไปตบสักหน่อยโธ่ชอบแกล้งคนอื่นเขาอือฮึไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆชิวๆเอิบเอิบโอเคได้อยู่ได้อยู่อุ้ยอันนี้ทะลุได้เลยดูดูดูคนนี้ดูคนนี้จะแกล้งคนอื่นเขาเนี่ย <laughs> ทำไมต้องแกล้งกันด้วยอ่ะทำไมอ่ะหืมเราอย่าแกล้งกันเลยนะเอิบเอิบเอิบโอเคโอเคได้อยู่เนาะได้อยู่ เออชึบเออชึบอือฮึอือฮึอ่ะปีนขึ้นไป โอเค อ๋อนี่คือทางสุ่มเหรอ โอ้ทางสุ่มทางสุ่มหรือเปล่าไม่รู้ไปก่อนอันนี้นกกระยูงก๊อปปี้นกกระยูงเหรอเนี่ยคล้ายๆนก มันเป็นกรงจักรแล้วไปครับเรื่อยๆแล้วไปเรื่อยๆชิวๆชิวๆชิวมากชิวโอ้โห เริ่มละเริ่มละเริ่มเริ่ม ปึ๊บ ปึ๊บโอเคได้อยู่ คือขาก็ไม่ได้มีผลนะหรือว่ามีผลแต่ผมไม่รู้นะครับ <laughs> เหลือข้างเดียว อะไรครับเนี่ยไม่รู้คนสร้างเขาอยากได้ให้เราขาข้างเดียวทำไม แต่ว่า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 ก็ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่อือฮึ ได้ได้ได้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะยังไม่ยากยังไม่ยาก อยู่เหลืออีกโอ้เหลือเหลืออีกนิดเดียวเองนี่ไง เรียบร้อยครับ <laughs> ไม่ไกลไม่ไกลมาก เอาละได้เวลาไปดูกันนะครับ ว่าข้างบนเนี่ยมีอะไรเฮ้ย อืมอย่าแกล้งกันนะ มีมีอะไรดึงดึงให้ไหมดึงดึงหรือว่ามีไม้ตบให้ไหม <laughs> จะไปล้างแค้นสักหน่อย เขาบอกว่ากรรมย่อมระงับด้วยไม่กะไม่ไม่จองกรรมอะไรนะ <laughs> แต่ว่าผมจะจองครับ ผมจะกลับไปแก้แค้น แดงๆนี้โดนไม่ได้เลยนะ โดนปุ๊บเดสมอลเล่แน่นอน อือฮึ อือฮึได้อยู่ อือฮึอย่าแกล้งกันนะ โอ้ โอ้ <laughs> มีธานอสด้วยเหรอโอ้จบเรียบร้อยโอ้โห นี่คือ gift หนึ่ง win คือถ้ากดปุ๊บ ผม warp ลงไปข้างล่างใช่ไหม เอาล่ะ เก็บของให้ครบก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะลงไปด้านล่าง มีบินด้วยนะ <laughs> ไม่เห็นใครบินเลย โอ้โห นี่มันเมฆซุนหงอคง ไม่เจอนาน โอ้โห เจ้าตู้แบบนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยเยอะเลยนะ แต่ตอนนี้คือไม่ได้เจอนานมาก <laughs> อันนี้ไม่ได้เจอนานมากจริง โอ้ เมื่อก่อนนี่คือแบบ ปกติจะมีแบบนี้เยอะมากเลยนะเนี่ย แบบเนี้ยแล้วก็จะไปไวได้ด้วยนี่ <laughs> ไม่ได้เจอนานมาก โอ้โห คิดถึงคิดถึงคิดถึง คิดถึง อันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยปกติมันจะมีอะไรแบบนี้นะครับ เข้ามาแทน ซึ่งใช้ง่ายกว่า <laughs> ง่ายกว่าเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ยุคนี้ไอ้ยุคยุคก่อนเขาใช้อันนี้ทำอะไรกัน ยุคก่อนเจ้านี่นะครับเขาเอาไว้ใช้แบบบั๊กเข้าไปครับ บั๊กเข้าไปแบบนี้ อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ อ่ะแบบนี้ครับ แล้วก็บั๊กเข้าไปได้อ้าว <laughs> หรือว่าเขาแก้แล้วมันนานแล้วนะเนี่ยเนี่ยบั๊กเข้าไปบั๊กเข้าไปมันนานแล้วอ่ะเออเนี่ยไม่ไม่ได้เลยครับ แบบนานแล้วประมาณห้าปีก่อน <laughs> นานมากจริงนะครับ ส่วนนี้คือเพลงโอเคปิดก่อน <laughs> ลิขสิทธิ์เฮ้ยส่วนนี้ก้อนเมฆวัด ขาเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ <laughs> ขาเดียวเอาละแป๊บหนึ่งนะทุกคน ธานอสธานอสทำอะไรได้เนี่ยตบได้ครับ <laughs> เอาละเรามาเป็นเอ่อเขาเรียกว่านกอินทรีนะครับ เราดูใครแกล้งผมจะกระโดดลงไปตบเลยนะ เนี่ยใครแกล้งคนอื่นไหมนั่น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 ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมหัวแดงแดง <laughs> หัวแดงแดงรอนั่นไงมีคนมาแล้วจ้องจะแกล้งคนอื่น อ่ะนายไปไปเหยียบอ่ะ เออเมื่อกี้ผมว่าเห็นนะ <laughs> คนนี้อ่าคนนี้อ่านี่คนนี้รอหรือเปล่า รอเราเราเป็นนกอินทรีนะครับนี่ไงมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งแต่เล่นทางไม่ปกตินี่ไปทางที่แบบนั่นแหละตกไปเลย <laughs> ตรง เอ้ามีคนตกกันหรือเปล่าเมื่อกี้ผมจ้องคุณอยู่นะครับคุณจะตบเพื่อนทำไมนั่นไงเฮ้ยเอ้ากดเพื่อนอย่างนี้มาเลยนกอินทรีมาดิผมมาแล้ว นี่ไงแกล้งคนอื่นเขาแล้ววิ่งปะ บ้าเอ้า ขอโทษ <laughs> ตบคนนู้นได้คนนี้ นี่คนนี้เขาไม่แกล้งคนอื่นและไปแบบนี้กระโดดนี่ลงไปตบอืมอ้าวแล้วตบผมทำไม <laughs> ถุงมือธานอสรอต่อ <laughs> ทำไมต้องเกลียนกันโอ้อ้าวอ้าว ใครตบเพื่อนนะอ้าว เอาเฮ้ย เจ้าเบคอนแกตบเพื่อนเหรอ หืมหืมนี่ไงเอาไปตบคนอื่น <laughs> ถุงมือธานอสไม่แม่นเลยโอ้ยผมตบคนบริสุทธิ์ไปสองคนแล้วเนี่ยอ่ะรอบนี้ผมจะเหี่ยวไกลที่สุดครับผมจะกระโดดตบลงมาจากฟ้า <laughs> ดูซิว่าความแม่นเราเนี่ย จะขนาดไหน เดี๋ยวผมบินบินให้สูงกว่านี้ก่อน อ่ะ รอแป๊บหนึ่งอืม map หายไปแล้วนะ ประมาณนี้ ลงไปเลย ถุงมือธานอส จ้องไว้ กระโดดลงมาตบ <laughs> คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Troll is a Pinning นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง map ที่โด่งดังที่สุดตอนนี้ของเจ้า Obby Troll is a Pinning นะครับ จบแล้วนะครับ เป็นพระเจ้าได้เลย อ่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ